วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเวลา
หรือ พบองค์กร
สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที เป็นช่วงเวลาสำคัญ ขณะที่สโมสรโรตารีนราธิวาส นำโดยนายกสโมสร คณะกรรมการและสมาชิก ได้เข้าพบและร่วมแสดงความยินดีกับนายกเทศมนตรีเมืองนราธิวาส นายธนาวิทย์ ชัยยานุพงศ์ ภายในห้องทำงานอย่างเป็นกันเอง บรรยากาศเต็มไปด้วยรอยยิ้มและความอบอุ่น ตัวแทนสโมสรได้นำแจกันดอกไม้สวยงามมามอบเป็นสัญลักษณ์แห่งความปรารถนาดี และความร่วมมือที่ดีต่อกัน ทั้งสองฝ่ายได้ถ่ายภาพร่วมกันเป็นที่ระลึก แสดงถึงความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้น และความตั้งใจที่จะร่วมพัฒนาชุมชนเมืองนราธิวาสต่อไปในอนาคต
หากวันนี้ ไม่มีเธอ ก็ไม่รู้ว่าฉันจะเป็นเช่นไรโลกใบนี้ ฉันเป็นใจ ที่ทำให้ฉันได้เจอกับเธอ ร่วมมือกัน เพื่อสิ่งนั้นที่ยิ่งใหญ่จะเป็นได้ถ้าเราช่วยกัน แค่มีเธอ แค่มีฉั
กี่คนตอนนี้
น ก็เท่านั้นฝันคงเป็นไป อย่างที่ใจอยากให้เป็น สุดขอบฟ้า
รายการนี้มีเพื่อคุณที่น่ารักที่วัดวัด